ออยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม Fairy Tail Forces Unite นะครับก็สำหรับในวันนี้นะครับหลังจากที่เกมมันก็เปิดมาได้ประมาณน่าจะใกล้ครบอาทิตย์แล้วนะครับสำหรับตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่าผมยังไม่ได้เปิดกาชานะครับเพราะว่าผมกะไว้ว่าจะเก็บมาเปิดทีเดียวแล้วก็อยากจะศึกษาระบบเกมก่อนนะครับจะได้รู้ว่าเราควรจะเอาเพชรไปลงกับคอนเทนต์อะไรดีนะแต่หลังจากที่เล่นมาถึงวันนี้นะครับถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องมาเปิดกาชากันนะครับก็สำหรับใครที่เล่นใน BlueStacks นะครับหรือว่าในคอมนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าโปรแกรมจำลองอันอื่นๆจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าใน BlueStacks ที่ผมเล่นเนี่ยมันจะติดบั๊กอยู่นะครับตรงกิจกรรมพิเศษมันจะไม่มี Magic House นะครับซึ่งเราสามารถมาเปิด Magic House ได้ที่คูปองกาชาเท่านั้นนะนี่ครับคูปอง Magic House ก็กดใช้งานเลยครับก็นี่เลยนะครับสำหรับใครที่หาตู้กาชาไม่เจอนะ Magic House ตรงนี้นะครับมันจะปลดล็อกตอนเลเวลสามสิบนะเพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งเล่นแล้วหาว่าเอ๊ะเกมนี้เนี่ยมันสุ่มกาชายังไงก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับรอเลเวลสามสิบแล้วระบบนี้มันจะเปิดขึ้นมาให้ครับสำหรับตู้กาชารอบนี้นะครับตัวละครพิเศษของตู้เนี่ยก็จะเป็นเจราวกับฟรีกนะครับสองตัวเราสามารถมากดดู preview ตรงนี้ได้นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับในตู้แน่นอนว่าก่อนที่จะเปิดกาชาเราต้องมาดูความสามารถของตัวละครในตู้นะว่าเราอยากจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับรางวัล rare ในรอบนี้นะครับจะมีเจราวแล้วก็ฟรีนะครับส่วนด้านบนนี้จะเป็นการ์ดตัวละครนะถ้าเพื่อนๆเปิดได้รูปแบบนี้นะครับก็คือเราได้เป็นตัวมาเลยแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ดวงดีแต่ว่ายังไม่ดีมากเนี่ยก็จะได้เป็นเศษตัวละครแทนครับซึ่งถ้าเกิดเราเก็บเศษตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดระดับไหนก็ตามนะครับครบสามสิบเศษก็สามารถมาปลดตัวละครเป็นตัวได้เช่นกันนะครับสำหรับเศษตัวละครในตู้นี้ต้องบอกว่ามันมีทุกตัวเลยนะและนอกเหนือจากเศษตัวละครนะครับก็จะมีเป็นการ์ดนี่ครับ Magic Card นะตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปแลกเป็น Magic Point นะครับซึ่งเอาไปซื้อของในร้านค้าเกลือจากการเปิดกาชาได้อีกต่อหนึ่งครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ดวงไม่ค่อยดีเนี่ยก็จะได้เป็นเงินทั้ง silver นะครับแล้วก็โกนะครับซึ่งสามารถเอาไปใช้ซื้อของต่างๆในเกมได้อีกต่อหนึ่งนะก็ก่อนที่จะมาเปิดกาชานะครับเรามาดูตัวละครสองตัวก่อนดีกว่าทั้งเจราวแล้วก็ฟรีดนะครับว่าสองตัวนี้มีดียังไงนะสำหรับเจราวนะครับ skill แรกของเขานะครับดาบเจ็ดดารานะครับเจราวจะอัญเชิญดวงดาวทั้งเจ็ดนะครับสร้างความเสียหายเวทอย่างรุนแรงให้กับศัตรูห้าคนนะครับความเสียหายเริ่มต้นเนี่ยจะเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังเวทเจราวนะก็พลังเวทเริ่มต้นเขาอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบหกนะครับถือว่าเยอะนะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองไปเทียบกับใครดีอะลองเทียบกับนัสสึแล้วกันดูครับนัสสึอันนี้ผมปลดไปขั้นสามครับแต่ว่านัสสึเนี่ยมัน tier S นะก็อยู่ที่เจ็ดร้อยหกเองนะครับเจราวนี่เริ่มต้นมาก็คือแปดร้อยห้าสิบกว่าแล้วนะคือถ้าได้มานี่สามารถเปลี่ยนแทนได้เลยนะครับท่าที่สองเวทแห่งท้องฟ้าสวรรค์ทมิฬนะครับเจราวจะสามารถสร้างความเสียหายรุนแรงให้กับศัตรูทั้งห้าคนนะครับนอกจากนี้ยังลด speed ให้กับศัตรูที่โดน damage ทุกตัวด้วยนะครับสำหรับความรุนแรงเนี่ยเท่ากับท่าแรกเลยนะครับแต่ว่ามันมี debuff ติดมาเพิ่มนะอันนี้โคตรดีครับ ส่วนท่าที่เขาใช้บ่อยนะครับจะเป็น Ghost Flick นะครับ เจราจะปล่อยวิญญาณจำนวนมากออกมาโจมตีนะครับ สร้างความเสียหายเวทอย่างรุนแรงให้กับศัตรู สาม คนครับสำหรับ skill ใช้งานของเจราเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ท่าด้วยกันนะครับ ที่เหลือเนี่ยจะเป็น passive passive แรกก็จะเป็นเพิ่มพลังเวทนะครับ ท่าที่ สอง ดาวตก หลังจากเข้าต่อสู้เจราวจะเพิ่มความเร็วของตัวเองอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้โคตรโกงครับ เอาจริงๆ passive ต่อมาอันนี้ธรรมดาครับ เพิ่มพลังชีวิตนะ แล้วก็มีความสามารถในการชำระล้างนะครับ จะทำให้ seal hit หรือว่าเวทอักขระของศัตรูเนี่ยติดไฟเราได้ยากขึ้นครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ By Snake ครับ เมื่อเจราวใช้งาน skill Growth Flick นะครับ ท่านี้นะ ท่าที่เขาใช้บ่อยเลยเนี่ย จะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จะทำให้ศัตรูไม่สามารถโจมตีทั่วไปใช้เวทมนต์ skill พิเศษ และ item ได้นานถึง สอง turn นะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นท่าโจมตีที่มีความสามารถในการหยุดศัตรูไปพร้อมๆกันเลยนะ ได้มานี่จับลงทีมแบบไม่ต้องคิดเลยนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับฟรีดนะครับสำหรับฟรีดเนี่ยต้องบอกว่าเอาจริงตัวที่ผมเล็งไว้ในรอบนี้ที่ผมจะมาเปิดเนี่ยก็คือฟรีดนะครับสำหรับฟรีดนะครับท่าแรกคืออักขระมืดหวาดกลัวนะครับจะทำให้ศัตรูหนึ่งคนไม่สามารถใช้งานเวทมนต์ได้นาน สาม turn นะครับส่วนท่าที่สองอักขระมืด Charm นะครับจะทำให้ศัตรูติดสถานะหลงไหล สิบ turn ซึ่งตัวละครที่ติดสถานะหลงไหลเนี่ยจะทำให้ได้รับ damage แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับท่านี้เนี่ยเหมาะแก่การต่อสู้ระยะยาวมากนะเพราะว่ามันนานถึง สิบ turn เลยครับส่วนท่าต่อมานะครับอักขระมืดพินาศครับฟรีซจะทำการโจมตีศัตรูสร้างความเสียหาย สี่ เป้าหมายนะครับความแรงเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทของเขานะก็สำหรับฟรีนะครับตัวนี้เนี่ยมันเป็นสายอักขระนะเพราะฉะนั้นพลังเวทของเขาเนี่ยมันไม่เยอะอยู่แล้วนะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นสายไล่สถานะผิดปกตินะสำหรับ passive มีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยเพิ่ม Max เอช พี เพิ่มความเร็วของตัวเองอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับลด seal hit ของศัตรู ห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่ม seal hit ของตัวเองอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ครับอันนี้เนี่ยดีมากๆนะและ passive สุดท้ายนะครับถ้า turn ที่ศัตรูได้รับสถานะหลงไหลแล้วไม่แก้สถานะออกนะเมื่อจบ turn ศัตรูจะได้รับผลของอักขระมืดหวาดกลัวเพิ่มไปอีกนะครับถือว่าเป็นท่า combo ที่ดีโคตรๆนะและสุดท้ายครับท่าผสานนะ เมื่อลักซันและฟีดต่อสู้ร่วมกันนะครับพลังโจมตีพลังป้องกันแล้วความเร็วของฟีดเนี่ยจะเพิ่มขึ้นครับก็หลังจากที่เรารีวิว skill ความสามารถไปแล้วนะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูร้านค้าจอมเวทสักหน่อยละกันสำหรับร้านค้าจอมเวทเนี่ยเราสามารถเอา magic card นะครับมาแลกเปลี่ยนเป็น point สีทองตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถนำมาซื้อการ์ดต่างๆเหล่านี้ได้เพิ่มเติมนะโอเคครับก็มาสำหรับวันนี้เนี่ยตอนแรกผมกะว่าจะเปิดสัก ห้าพัน เพชรนะนี่ก็กดซื้อไปเลยครับมา ยืนยันครับ โอเคได้คูปองมาหนึ่งร้อยใบนะครับตอนนี้เนี่ยผมมีหนึ่งร้อยสิบห้าใบนะก็สำหรับตู้นี้นะครับผมย้ำให้เพื่อนอีกทีนึงว่ารางวัลเนี่ยมันจะ refresh ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาตอนเที่ยงคืนหนึ่งนาทีนะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้ตัวละครสองตัวนี้นะครับช่วงนี้เนี่ยเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะโอเคมาสำหรับตัวละครที่ผมอยากได้ในวันนี้อย่างที่บอกเพื่อนๆไปนะว่าผมต้องการฟรีครับถ้าเกิดฟรีออกเนี่ยผมก็จะหยุดนะครับแล้วก็เอาเพชรที่เหลือเนี่ยไปรอดูเผื่อตู้หน้ามีตัวน่าสนใจนะจะได้มาสุ่มกันต่อครับแต่ถ้าเกิดโชคดีได้เจราวมาเนี่ย ผมก็โอเคนะมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า ถ้าพร้อมแล้วนะครับสาม สอง หนึ่งกดไปแบบเผลอๆฮึบเฮ้ยอ๋อนี่เขาต้องว่านะอันนี้ผมไปฟังมาแล้วเดี๋ยวผมว่าเป็นลูกกระตา ยูกิพันปีครับมา เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยตกใจเมื่อกี้มันเมื่อกี้เมื่อกี้ผมตกใจนึกว่าได้แล้วนะครับมันมีอะไรเด้งมานะอันนี้ผมเพิ่งเคยเปิดครั้งแรกนะโอเคครับก็นี่นะคือเกมนี้เนี่ย มันเปิดแบบเร็วมากอ่ะผมก็ได้เป็น silver นะครับโห silver นี่ได้เยอะมากเลยนะแล้วก็ได้เป็นโกมานะครับส่วนชิ้นส่วนตัวละครนี่ก็ได้มาสามตัวนะครับเอ้ยได้น้อง wendy ด้วยนะ wendy นี่ดีครับเพราะว่าผมใช้เป็น heal หลักของผมอยู่นะมาก็เปิดครั้งที่สองครับสาม สอง หนึ่งไปครับ ก็เดี๋ยวรอบนี้ผมวาดเป็นรูปเมล็ดของดาเนะแล้วกันมาไปครับ เฮ้ยต้องวาดดาเนะนี่นี่นี่อย่างนี้นะครับ เออเราวาดให้มันสวยๆของดีแน่นอนมา เฮ้ยได้ไหม โอ้โหโหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค รอบนี้ผมได้ magic card มาเยอะเลยนะ magic card อันนี้แหละครับที่เอาไว้ใช้ไปแลก point ทองเพื่อแลกเศษการ์ดตัวละครที่เราต้องการในร้านค้ากาชาได้เลยนะเฮ้ยได้หิน up skill มาด้วยนะครับอันนึงอันนี้โอเคเลยดีอยู่มาครั้งที่สามครับ ไปเลยเฮ้ยรอบนี้ลืมคิดว่าเอาเป็นรูปดาวแล้วกัน โห <laughs> ดาวนี้แบบพิการมากมา ขอฟรีหน่อย ได้ไหมเฮ้ยโอ้โหโอเค <laughs> ได้เป็นเจลาดหนึ่งชิ้นแล้วก็ฟีดหนึ่งชิ้นนะครับโอ้โหไม่ได้เป็นตัวนะเอาจริงคือเพื่อนผมที่เล่นทุกคนเนี่ยเปิดได้ฟรีเป็นตัวกันหมดแล้วนะแต่ผมเนี่ยยังไม่ได้ครับมาครั้งที่สี่ต่อเลย ฮึบ เฮ้ยรอบนี้ว่าไปเลยไฟแล้วกัน เออไฟครับ ไฟ โอเคฟรีด เอาหน่อยเฮ้ย อ๋อไม่ใช่ร่ำรวยเงินทอง อืมโอเค อันนี้แบบมันเป็นเอิร์ด achievement นะได้ magic card อีกยี่สิบหกใบครับตั๋วเรานี่ไหลเป็นน้ำนะมา เฮ้ยลืมคิดออกสายฟ้าแล้วกันสายฟ้า สายฟ้าครับเฮ้ยชุบเฮียสายฟ้า <laughs> สายฟ้า สายฟ้าพิการมา ได้ไหมฟรีดฟรีด โอเคได้ชิ้นส่วนเจลานมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับก็มาครับครั้งที่หก สาม สอง หนึ่งแล้วไปครับ อันนี้เนี่ยผมวาดรูป ถั่วถั่วต้นต้นต้นกล้าแล้วกันฮึบ มาหน่อยมาหน่อยฟรีด โอเค ยังไม่ได้ครับแต่อันนี้ได้หิน up skill มานะของสายเวทมนต์ครับโอเคมา ก็ต่อเลยครับฮึบ เฮ้ยเอาจริงมันต้องได้อะถ้าไม่ได้นี่เดี๋ยวผมน่าจะเติมเพิ่มนะ เอ้ยน่าจะเปิดเพิ่มนะครับนี่รูปอะไรเนี่ย เออรูปไฟแล้วกันเฮียโอเค ฮึบ มาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยมาหน่อย เฮ้ย โอเค ได้เจลาวมาอีกสามชิ้นครับมาสามสองหนึ่งต่อครับฮึบ เฮ้ยต้องว่าโหเอาจริงว่านี่เครียดนะเนี่ย ฟรีดฟรีด ฟรีด ฟรีดมา เฮ้ยถ้าเกิดได้นี่บอกเลยนะผมจะเขียนชื่อตลอดไป ได้ไหม ไม่ได้ครับก็ต่อเลยครับสามสองหนึ่งฮึบ รูปอะไรดีเนี่ย อ่ะเจราวเจราว เจราวโอเค มาหน่อยฟรีดเขาได้กันทุกคนแล้วเนี่ย โอเค ได้เจราวมาสองอันนะครับตอนนี้มีกี่อันเราก็ไม่รู้อะเดี๋ยวเราค่อยไปดูทีเดียวนะเหลืออีกสองทีครับสามสองหนึ่งไปครับ วาดรูปกล่องของขวัญแล้วกัน ชุบ ชุบ เออวาดวาดสวยๆแล้วเดี๋ยวเขาจะให้ครับมา นี่ผูกโบด้วย มาหน่อยมาหน่อยเจลาว เอ้ยไม่ใช่เจลาวดิพูดผิดอืมโอเค ได้เจลาวอีกสามชิ้นนะครับ ก็ต่อไปจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะถ้าเกิดฟรีไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวผมน่าจะกดเพิ่มอีกหน่อยครับสามสองหนึ่งไปครับ มาที มา ที เจนะ โอเค เรียบร้อยโอ้โหโคตรเกลือครับโอ้โหนี่ครับการ์ดตัวละครที่เราได้มารอบนี้นะเขาถึงบอกนะตัวที่อยากได้จะไม่ได้ครับดูฟรีดผมได้ไปชิ้นเดียวนะเจเราได้มาสิบชิ้นครับแล้วก็ magic card เนี่ยผมได้มา สองร้อยยี่สิบสี่ใบนะครับโอ้โหดูเงินรวยเลยนะยี่สิบล้าน เงินโกอีก เจ็ดหมื่น ครับโอเคก็ผมบอกเลยเพื่อนๆเราต้องกดกันอีกครับ เพราะว่าฟีดของผมเนี่ยมันยังไม่ออกนะ เจราวก็ไม่ได้นะครับเปิดครึ่งกลางแบบนี้นี่ <laughs> ไม่โอเคนะมาก็เดี๋ยวแลกเพิ่มหน่อยแล้วกันห้าสิบใบก่อนแล้วกันครับมา ฮึบ ก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับสาม สอง หนึ่งต่อเลยครับ กระต่ายน้อยกระต่ายน้อย กระต่ายน้อย เออกระต่ายน้อยลูนาติกครับมา กระต่ายน้อยให้โชค ได้ไหม โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหรอบนี้ได้หิน up skill มาสามอันเลยนะอันนี้โคตรดีครับเฮ้ยกระต่ายน้อยใช้ได้ว่ะเดี๋ยวคราวนี้ผมวาดเป็นปอลลิงแล้วกันปอลลิง เอออันนี้อันนี้ผิดเกมนะ <laughs> ผิดเกมครับไม่เป็นไร มาปอลลิงเออน่าโกรธด้วยเมื่อไหร่จะออก โอเค ฟรีดฟรีด มาหน่อย อือหือโอ้ได้เจลาวมาอีกสองอันครับมา มันต้องได้ดิ เอาอะไรดีอ่ะไอ้เหี้ยฟรีพอมันเรียกมาแล้ว อะไร drop drop ไม่ใช่ drop อ๋อเฟบี้เฟบี้เฟบี้เอาให้หมดทุกตัว นอนนอนเขียวนอนเขียว จุ๊บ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 มีตาด้วยครับจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเค ขอเถอะได้โปรดขอเถอะ ผมอยากหยุดเปิดแล้ว เฮ้ย โอเคยังไม่ได้ครับโอ้เจลาวเท่าไหร่เหรอวันนี้ ก็ต่อเลยแล้วกันนะสามสองหนึ่งมา อืมเอาอะไรเนี่ย เขียนว่าแฟรี่แล้วกัน แฟรี่ เออนี่ยังสวยครับ เขียนยังสวยขนาดนี้ต้องให้แล้วล่ะ ได้ไหม โอเค ยังไม่ได้ครับ ต่อไปก็จะเป็นอีก สองพันห้าร้อย เพชรก็หมดแล้วนะก็รอบนี้เนี่ยจะเป็นครั้งสุดท้ายของวันนี้นะถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมขอไปทำใจก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็ <laughs> น่าจะใช้ทีมที่มีอยู่นะอาจจะไม่ได้รีวิวท่าประสานให้เพื่อนๆดูนะสาม สอง หนึ่งไปครับ รอบสุดท้ายนะ last one โอเคฟรีดมาหน่อย การันตี magic card ทุกการเปิดเจลาเราก็เพิ่งได้มาสิบสี่ชิ้นนะครับ โอ้โหเอาจริงสามสิบชิ้นนี้ยังห่างอีกครึ่งนึงเลยนะ ซึ่งเพชรของผมตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะเอาไงดีอะ โอเคผมมาเปิดอีกห้าสิบใบสุดท้ายแล้วกันเพื่อนๆ อันนี้ผมต้องซื้อให้เกินไว้นะครับเพราะว่าเล่นใน BlueStacks เนี่ยอย่างที่บอกนะถ้าจะเข้ามาดูร้านนี้เนี่ยมันต้องกดผ่านตั๋วอย่างเดียวครับมาอีก สองพันสามร้อย ไป ยืนยัน โอเคครับ สำหรับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราเปิดไปทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะสองร้อยใบนะครับเพื่อนๆมันจะไม่ได้เลยเหรอฟรีเนี่ยตัวเดียวจริงๆคือคนอื่นเนี่ยได้กันหมดนะครับเอาจริงมันไม่ได้ยากขนาดนี้นะมาสาม สอง หนึ่งไปครับ นี่นี่ขีดเลยขีดแบบมั่วๆครับพลังเวทสูงสุด ฮึบ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เจลาวมาอีกแปดชิ้นรอบเดียวนะตอนนี้เท่ากับว่าผมมียี่สิบสองชิ้นแล้วนะครับเจลาวเฮ้ยได้อยู่อ่ะเอาจริงคือฟีดไม่ออกไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมจะถ้าได้เจลาวมาแทนก็โอเคอยู่ครับมาอีกสี่ที ฮึบ เฮ้ยแบบนี้ work ว่ะ work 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 นี่นี่ขีดพลังเวทให้ถึงขีดสุดครับ โอเค ได้ไหม โอเค ได้เจรามาอีกหนึ่งอันนะครับ ก็ยี่สิบสามแล้วนะ ขาดอีกเจ็ดชิ้นครับ เหลืออีกสามที สาม สอง หนึ่ง ไปครับ ได้อยู่ว่ะ ผม เฮ้ย เอาก้นหอยมรณะดีกว่า เออ สูตรก้นหอยมรณะครับ ฮึบ ได้ไหมได้ไหม เจราเฮ้ย โอเคครับ เหลืออีกแค่สามชิ้นนะ มีโอกาสอยู่อะเหลืออีกแค่สองที มา สาม สอง หนึ่ง ต่อเลยครับ เฮ้ย เอาจริงว่าแบบนี้มัน work ว่ะ มัน work work นี่ขีดให้เต็มครับ ขีดให้เต็มทุกช่อง โอเค ขาดอีกสามชิ้น มาหน่อย โอ้โหบอกเลย หนักใจโคตรๆ อันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะ ทุกคนเอาใจช่วยด้วยครับ ผมขาดอีกแค่สามชิ้นนะ ปลดเจราวได้ครับ มา ฟีดนี่ช่างมันแล้วนะ เออวาดไงดี ตาแล้วกัน นี่ตาโกรธวาดหน้าผมเอง โกรธมากๆ หน้าบึ้งด้วยฮึจะออกไม่ออก โอเค เรียบร้อยครับ อืม จบนะ แตกครับ แตก อันนี้แตก ผมนับผิดว่ะ มียี่สิบหกใบนะครับ ขาดอีกสี่ชิ้นนะ ก็เดี๋ยวผมใช้การ์ด magic นี้เลยแล้วกัน นี่นะครับ มันจะได้ point แบบนี้นะ ก็แลกเปิดไปให้หมดเลยครับ โห ได้มาโคตรเยอะ แล้วเราก็ต้องเข้า Magic House ทางตั๋วนะครับ โห เอาจริงเล่นใน เล่นใน BlueStacks นี่ลำบากนะ นี่ครับ ร้านค้าจอมเวทนะครับ ผมก็มี สี่พัน พอดีนะ สองร้อย คูปองนะครับ อันนี้เนี่ยมันบอกว่ารีฟรีนะ เดี๋ยวผมลองรีก่อนแล้วกันฮึบเอ้ย นี่มาแล้ว โอเคเลยครับ มาแล้วนะ ก็นี่ครับ เจราวนะครับ ซื้อไปเลย สี่ชิ้นนะ เพราะผมขาดอีกสี่นะครับ ก็ปลดตัวได้แล้วนะ มา ก็มาครับ โอ้โห กลายเป็นได้ตัวที่เราไม่ <laughs> ตัวที่เราไม่ได้คาดหวังนะ ตัวที่เราหวังแบบง่ายๆเนี่ยไม่ออกมาเลยครับ ดูฟีดดิ คือได้มาชิ้นเดียวอะ โคตรหนักครับ มากดอื่นๆตรงนี้นะครับ แล้วก็กดย่อยหรือรวมการ์ดนะครับ คุณต้องการใช้ชิ้นส่วนเจราวสามสิบชิ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเป็นการ์ดหรือไม่ ยืนยัน เรียบร้อยครับ เจราวเกตโต เย้ โอ้โห ดูอย่างเท่นะ ดูหน้าโคตรขรึมครับ รับเข้าทีม นี่ รับสมัครเลยครับ
七つの星に裁かれよ、グランシャリオ。
โอ้โห โคตรเท่มาครับ เรามาลองกันหน่อยนะ ก็เดี๋ยวล็อกไปก่อนนะครับ โอเค
終わらせよう。行くぞ。
โอ้โห ทีเดียว
全身体能力上昇。
พันหกนะครับ เดี๋ยวลองดูตัวอื่นก่อน damage เท่าไหร่ โอเคพันหนึ่งเฮ้ยถือว่าแรงอยู่นะพันหกเนี่ย นี่ครับแล้วศัตรูติดสถานะด้วยนะเห็นปะแบบนี้ครับใช้เวทไม่ได้นะ ใครเล่นสายอัคระน่าจะเหมือนผมนะ <laughs> ไม่ต้องตัวละครไม่มี damage ครับเอามาล็อกอย่างเดียวนะ นี่ครับเวทโคตรแรงอ่ะพันห้า นี่เจดาวขั้นหนึ่งนะครับ skill ยังไม่ได้อัพอะไรเพิ่มเติมเลยนะ ก็เดี๋ยวผมกด auto เลยแล้วกันที่เหลือมา
終わらせよう。
เออล็อกไปให้หมดครับ สายโคตรผนึกนะ อืมเนี่ยเกมผมชอบตรงที่มันฟันแบบแรงมากครับเป้าเดี่ยวโคตรโคตรแรง โอเค วอตฟลิกเรียบร้อยครับ พี่เจราวของเรานะครับ เพิ่งเอาลงทีมาก็ ดูแบบเป็นงานนะใช้งานได้ดีครับ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวท่าอะไรวะเนี่ย
全身体能力上昇。
โอ้โห ต้องบอกว่าโคตรอลังการงานสร้างนะ skill โอเคเรียบร้อยครับนี่ครับเมื่อกี้ที่เป็นท่าอลังการเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นท่านี้นะที่โจมตีศัตรูห้าคนนะครับพร้อมกับลดความเร็วลงด้วยนะโอเคครับก็สำหรับคลิปวันนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวผมขอตัวไปปั้นเจดาวของผมก่อนนะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่อยากจะได้ตัวละครตัวนี้นะครับซึ่งหลังจากที่ผมลองแล้วเนี่ยเพชรที่ใช้นะครับที่ผมใช้ไปเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ หมื่น เพชรนะครับแต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับถ้าเกิดใครที่ดวงดีเนี่ยก็จะใช้น้อยกว่านี้นะซึ่งปกติผมเนี่ยเป็นคนดวงซวยอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยอาจจะใช้ถูกกว่านี้นะโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันครับสำหรับใครที่อยากได้เจดาวกับอยากได้ฟรีดเอามา combo กับลักซัสนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยโค้งสุดท้ายจริงๆนะอันนี้ผมย้ำเพื่อนๆอีกทีนึงเพราะว่าวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับตู้มันน่าจะเปลี่ยนเป็นตัวละครอื่นแล้วนะครับใครที่อยากจะได้ตัวละครสาย damage debuff เนี่ยผมบอกเลยนะเจดาวนี่พลาดไม่ได้ครับโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่แน่นอนกับเกม Fairy Tail Forces Unite ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ